โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้เรามีภารกิจต่อเนื่องนะครับ เมื่อกี้เพิ่งออกจากหาดบางแสน อ้าว เสี่ยแบงค์ว่าเลย ภารกิจนี้คืออะไรครับ
อ๋อ ก็อ๋อสวัสดีครับ
ว่าอะไรครับ ว่าอะไรครับภารกิจนี้คืออะไรครับ
อ่า ภารกิจนี้นะตอนนี้ก็จะกำลังเดินทางไปที่นิคมอุตสาหกรรม บ่อวินนะฮะ
ครับ
เป็นแหล่งอุตสาหกรรม มี คน ทำธุรกิจทั้งนักธุรกิจทั้ง เอ่อคนทำงาน
อืม
แรงงานทั้งหมดจะมาอยู่ที่นี่เลยทั่วประเทศ
อ๋อ
นะครับ
เป็นนิคมนะ เป็นนิคม
ใช่ใช่ แรงงานทั้งหมดแรงงานนี่ผมว่าน่าจะมาประมาณหลักแสนนะ
อืม
ครับทั่วประเทศจะมานี่หมดเลย เหนืออีสานตกใต้
ตอนนี้เราก็จะออกจากบางแสนนะ
มาหมด ใช่
ทัดเช็คพิกัดบางแสนเนี่ยเท่าไหร่กี่
ใช่
ประมาณสี่สิบหกนาที
ใช่
สี่สิบหกนาทีนะ
อืม
จากบางแสน โอเค
เราจะมาดูแลนนะครับแลนที่ ที่ราคาก็ยังยังไม่สูงมาก
ยังราคายังไม่แรงมากนะ
อ่าเพราะว่าถ้าจบโควิดนี่ถ้าใครมาจับที่ดินตรงนี้ไว้ก่อนนี่ราคาขึ้นผมว่าไม่น่าต่ำกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะ อ่า มันก็เป็นช่องทางนะ เป็นโอกาสนะครับ
ใช่
เป็น
ใช่ใช่ใช่
เปิด
อ่า ก็เหมือนกับว่าช่วง
เพราะว่า
โควิดเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่เราจะหาเก็บของถูกๆนะ
โอกาสโอกาสอ่า
เป็นจังหวะที่เราหาเก็บของถูกๆได้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นโอกาส
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันหลังโควิดมันบูมทุนจีนทะลักเข้ามานี่
ใช่
ราคานี้ก็คงไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้วครับ
อ่า
คนจีนจะได้เปรียบนะ
ใช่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 
ใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาใช้เงินห้าบาท
ถูกต้องถูกต้อง
เขาใช้ห้าเงินบ้าห้าบาทแต่แต่มาแต่มาลงทุนแค่หนึ่งบาท
อัตราแลกเปลี่ยนอ่า พูดง่าย ใช่
โอ้โห
พูดง่ายคือเขาได้เปรียบเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยเนาะ เหมือนเหมือนที่ดินนี่ซื้อได้ถูกมากเลยเนาะ
ถูกต้องที่ดินนี้มันซื้อยังไงมันก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้ว
ประมาณเนี้ย
เพราะว่ามันมูลค่าทวี
อืมใช่ ใช่ใช่ใช่
ไปเรื่อยๆ ดังนั้นก็ใครที่มีเงินเย็นก็น่าเก็บของนะ
น่า น่า
เก็บของ
เขาเรียกว่านะเก็บมากๆเลยตรงนี้ ช่วงหลังโควิดเนี่ย
นะ
ครับ นะ
เพราะว่า ถือถือโอกาสในช่วงโควิดเนี่ยหาหาของดีๆเก็บไว้นะครับ พอหลังโควิดทุนจีนทะลักเนี่ย
แล้ว
ถ้าเรามีของดีปล่อยก็โอเคแล้วใช่ไหม
อ่าคนจีนชนจีนเราก็เราก็มีเอ่อราคาพิเศษให้ให้ให้สำหรับคนจีนเนาะ
ใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่เพราะว่าโอ้ราคาไม่สูงมากเนี่ยอ่า
ไม่สูงมาก
เราก็อยากให้
เขา เขาเอื้อมได้นะว่าง่ายๆเขาเอื้อมได้
อืมอืม ใช่ใช่
แล้วก็คนคนจีนตอนนี้มัน เรียกว่ามันปั่นมันปั่นคือประเทศเขาตอนนี้เศรษฐกิจมันกำลังเติบโต ดังนั้นเนี่ยเม็ดเงินลงทุนของเขาหลังโควิดเนี่ยจะทะลักมาอาเซียนมหาศาลนะครับ
ครับ อืม อืมฮึครับ
ดังนั้นถ้าเรามีของเราต้องเตรียมของไว้แล้ว
อืม
อ่าไม่ใช่ว่าโอ้โหรอทุนจีนเข้ามาแล้ววิ่งหาที่ไม่ทันครับ ไม่ทันกินนะบอกได้เลยไม่ทันกิน
สายสายเสร็จแล้ว
สายไปแล้วนะครับเวลานั้นเราต้องวิ่งหา
มันเลยมาแล้ว
อ่าเราต้องจังหวะเนี้ยเราต้องหาเก็บของไว้ดูไว้ตรงไหน
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เลยไง
อ่า
อ่ามันยังไม่เลยมันเพิ่งเพิ่งอ่าเพิ่งโควิดเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มอ่าเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
แต่ถ้าปลายปีนี้
แน่นอน
ไม่ทันแล้ว
แน่นอนเลย
แน่นอนนะ
ไม่ทันละ
มันทะ ลักแล้วคราวนี้จีนจะทะลักมาแล้วทั้งเม็ดเงินลงทุนทั้งการท่องเที่ยวเนี่ย
อืม ใช่ ใช่ ใช่
เราจะเตรียมตัวไม่ทันแล้ว
อ่าอย่างนั้นเราเราวันนี้เราก็ต้องเดินทางไปดูเก็บ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ่าเก็บโอกาสเก็บของอะไรต่างๆเนาะ
อ่าเก็บของต่างๆแล้วก็ดูทำเลดู location นะครับว่ามันจะต่อยอดทำอะไรยังไงได้บ้าง
อืมอืม อืมครับ
อ่า
เพราะว่าที่ที่บ่อวินเนี่ยมีนิคมอุตสาหกรรมนี่โอ้ตอนนี้เป็นสิบสิบนิคมอุตสาหกรรม
อืม อืม
คิดดูมูลค่าธุรกิจนี่โอ้โหหลายแสนละหลายแสนล้านอะ
มหาศาลนะมหาศาล อ่ามหาศาล
หลายแสนล้านล้านอะ
อ่า
ครับ
คือความน่าสนใจนะ
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นเนี่ย อ่า ทีมงานเราเองเนี่ยส่วนมากก็จะมีแต่ลู่ทางทำเงินนะครับ
ใช่
เขาเรียกว่าคนมีของนะฮะ
ครับ
หยิบจับตรงไหนมันก็
เป็น <laughs> เป็นเงินเป็นหมด
มีแต่ <laughs> เออ เป็นเงินไปหมดนะครับแต่ว่ามันต้องมาทำงานคือคือ
ใช่ใช่
คือมันไม่ลอยมาเองแต่เราต้องมาทำงาน
เราเราเราต้อง
มโนมโนไม่ได้มโน
เราเราต้องเราต้องไขว่คว้า
ใช่ใช่ใช่เรา
หาเออเพราะโอกาสมันมีแล้วอ่ะเราลองรีบทำซะ
ก็โอกาสมีแล้วอ่าโอกาสมีแล้วว่าอย่างเงี้ย
อืม ใช่
จริงๆเนี่ยเราทั้งสายพระด้วยใช่ไหมครับสายอสังหาด้วยสาย developer ด้วยเนี่ย
อ่า ใช่ ใช่ใช่
นี่นี่คือ โอกาสที่น้อยคนที่จะมีอ่าหลากหลายธุรกิจเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
อันนี้ต้องบอกตรงนะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
คนเราเนี่ยคนบางคนนี่หาที่แทบตายนะแต่พวกเรานี่มันติดมือเต็มไปหมดเลยเราต้องมาเลือกช้อปปิ้งเนี่ยครับตอนนี้มัน มันเออมันโอกาสมันก็หลายอย่างนะ
คนจีนอ๋อโดยโดยคนจีนนี่เขาเขาจะไว้ใจที่ว่าถ้ารู้จักแล้วเขาจะ
ยินดี
แน่นอนคือ
ไว้ใจเลย
คือเอ่อ
อืม
โดย basic พื้นฐานของการคบค้ากับจีนเนี่ย
ครับ
การที่เราจะสนิทกับคนใหม่เนี่ยมันต้องมีคน reference ให้เรา
อ่า
อ่าสมมุติว่านาย A กับนาย B รู้จักกันมาก่อน
ครับผม
พอไปเจอนาย C นาย B refer ให้ปุ๊บสนิทเลยกินเหล้าด้วยกันจบ
อืม อืม
อ่าบอกเฮ้ยไอ้นี่ของจริงมันทำงานจริงอ่า refer ให้กันและกันจบ
อ่า โอ้เป็น
แต่ถ้าเกิด เพิ่งรู้จักกันใหม่ๆนี่โอ้โหรอไปก่อนครับ <laughs> รอไปก่อน
อ๋อเท่ากับอยู่ท้ายแถวเลยเนี่ย
เรามาอยู่ได้เดียวก่อนคือมันเหมือนเป็น list นะฮะมันเหมือนเป็น list เลย
อ๋อเลย
หรือไม่งั้นก็ไม่ครบเลย
คือ อ่า
อื ม
กลัว
คือมันมัน คืออย่างอย่างเราคบค้ากับจีนเนี่ย พอจีนมาลุยกับเรารู้ว่าเราเป็นของจริงเราทำงานจริงทุกอย่างเนี่ย
อ่า
เขาจะช่วย sup support เราเอง
ครับ
ในในฝั่งที่เราขาด
อื
อ่า
ม
เพราะว่าเราไม่ได้ perfect ใช่ไหมคือบางอย่างเราก็ไม่รู้เรื่องเราก็ต้องเอาเขามา
อือฮึ ใช่
ช่วย support
ใช่ใช่
แต่สิ่งสิ่งที่เรารู้เรื่องก็คือคนพื้นที่ไงนี่คือข้อได้เปรียบ คนจีนเนี่ยหาธุรกิจที่จะมาลงทุนใน
อืม
Southeast Asia ในอาเซียน แล้วก็เขาหาคนที่ ไว้เนื้อเชื่อใจในโซนนี้
เหมือนเป็นตัวแทนเขาตัวแทนเขา
อ่าเป็นตัวแทนเขาเป็นตัวแทนเขา
อืมคอยคอยอืม
แทนที่เขาจะมาเริ่มใหม่
อืม
เขามีคนอย่างทีมพวกเราเนี่ย
ครับ
โอ้เขาทำงานง่ายเลย
ครับ
อ่าขนเงินขน
อืม
ชัดเจน
โนว์ฮาวมาอย่างเดียว
อืม
เพราะบางอย่างอย่างจีนเขาล้ำเรื่องวิศวกรรมเนี่ยเราต้องอาศัยเขานะ
อืม
ใช่ไหมฮะเหมือน
ครับ
ที่เขาก่อสร้างโรงพยาบาลภายในสิบสี่วันเนี่ยมี
ครับ
อืม
ที่ไหนทำได้
นี่นี่นี่
สิบสี่วันเสร็จ
เออ
เราต้องไป vlog ที่จีนด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
มีที่ไหนทำได้
เราก็ไปนั่งอย่างนี้ที่จีนใช่ไหมบรรยากาศอย่างนี้ที่จีนสักรอบใช่ไหม
ใช่ไหม คือ คือ นี่นี่คือสิ่งที่
ความมหัศจรรย์นะ
ความ
มันเป็นไปได้แล้วมันเป็นไปแล้ว
นี่แหละ นี่คือ Amazing ของจีน
โอ้โหสิบสี่วัน
คือเขาสั่งเนรมิต
สุดยอดเลยนะ
ตูมตามได้เลย
อืม
รถไฟฟ้าก็มาถึงลาวจาก
โอ้งี้เราเรามีแลนด์ให้เขานี่ปุ๊บเขาลงปุ๊บ
สบาย
เรียบร้อยทีเดียวเลย
กระดกนิ้วปุ๊บเนรมิตใช้คำว่าเนรมิตปึ้ง
เขาเรียกเดือนจะเอา เขาเรียกว่าจะเอาโปรเจกต์อะไรเดือนอะไรเดือนเดียวเสร็จเลย
ใช่ ใช่ใช่
โอ้โหทำเงินได้เลย
นี่คือวิธีการทำงานแบบคนจีน
โอ้โหเขาเอา เขา เขาเขามีวิธีการที่คืนคืนทุนได้เร็วมากเลยนะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
โอ้โห
นะนี่คือช่องทางแล้วก็โอกาส
อืม
ในการทำเงินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่
แล้วแล้วเป็นไปได้ไหมเออเขาจะมาสร้างโรงพยาบาลภายในสิบสี่วันเหมือนประเทศเขาอ่ะมีสักโมเดลไหม
ถ้าโมเดลโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
ถ้าสมมุติว่าเรามีความจำเป็นที่ต้องอาศัยเขาเนี่ย เราบอกเขาเขาช่วยได้เลย
อืม ช่วยได้เลย
อ่าเพราะว่าเขามี
อืม
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการก่อสร้างเขาเรียกว่ามีรูปแบบสำเร็จรูปนะครับเหมือน
อืม
เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์ยกมาประกอบ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
บึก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 ยกมาประกอบเลย
อื
นี่คือนี่คือรูปแบบการก่อสร้าง
ม
ยุคใหม่
สุดยอดเลยนะ
นะนี่คือเทคโนโลยีที่เราควรที่จะไปศึกษาเรียนรู้จากจีนเขานะครับ
อ่าครับ
ส่วน จีนกากาจีนมั่วๆก็มีนะอันนี้ต้องบอกนะตรงๆเพราะว่า
วัดกาก วัดแปลคำว่ากากกันไหนฮะ
คนจีนเนี่ยมัน
WhatsApp
มันพันล้านกว่าคนนะอย่าลืมนะคนจีนเนี่ย
<laughs> จีน WhatsApp
อือฮะ
มันพันล้านกว่าคนถ้าเราคบระดับวิศวกรเนี่ยโอเคผ่าน
ผ่าน
แต่ถ้าเราคบจีนกากๆที่ว่ามีข่าวกันเนี่ย
อืม
อันนี้ก็ต้องยอมรับความกากไปนะครับ <laughs> นะอันนี้เรื่องจริงเนี่ยคือ
ระวัง บุญใครกรรมมัน ถ้ามาคบกับพวกเราก็จะได้
อัน อัน
อ่า
จีนแท้ฮะ
อันนี้อันนี้ต้องต้องพยายามหลีกเลี่ยง
เรา ใช่ ใช่เราไม่ได้อวยจีนอย่างเดียวนะครับเราด่าจีนด้วยนะฮะอ่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยพวกนี้มันอวยแต่จีนไม่ใช่ครับ
นี่ พูดจีนได้ปุ๊บใช่เลย
อ่าไม่ใช่ครับคือมันต้องดูด้วยว่าเราคบคนกลุ่มไหนนะครับ
อ๋อต้องมี two way ด้วยใช่ไหมเนี่ย
อ่าต้องต้องไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้มันชมแต่จีนเลยว่ะไม่ไม่ใช่นะครับเราไม่ได้อวยจีนนะ
อืมอืม
คือสิ่งที่มันดีเราก็อวยแต่สิ่งที่มันกากเราก็บอกว่ากาก
เขา เขาเขาเรียกว่าเออเขาเรียกชะ
ใช่ไหม
อะไรนะช่องช่องใครช่องมัน
อ่านี่แหละนี่แหละ
<laughs> ให้เข้าตามช่อง
นี่แหละครับ
<laughs> Channel Channel
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยพอเรามีเส้นสายหรือเรามี connection ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้สิ่งที่เรามีให้เกิดประโยชน์
เป็นงี้เอง อืม อืม
ครับผม
เพราะว่าคนบางทีคนไทยเขามองว่าเฮ้ย
แน่นอนครับ
อืมคนจีนใช่เลย
แน่นอน แน่นอน
ก็ ก็เห็นประสบการณ์มาแล้วเห็นอย่างงู้นอย่างนี้
ใช่เพราะเพราะว่า
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง
ผมบอกได้เลยโดยส่วนใหญ่ อ่า เราจะคบแต่คนจีนที่มันเอ่ออยู่ใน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 ระดับหนึ่งอะว่าง่ายๆนะครับเรา
อ่าไฮเป็นเป็นไฮหน่อยอ่า
ใช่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 คือ
ประมาณนี้
ก็เป็น secret เป็นสูตรลับนะครับ
อย่าง
ที่มาครอบพวกเรานะฮะ
อย่าง
อ่า
คุณจะได้
อย่างกลุ่มเราเนี่ยเราคบระดับฉางเกียงที่เขาออกแบบเขื่อนสามผานะครับ
แสนล้านนะครับ
อย่าลืมนะเขา เขาเป็นผู้ระดับเป็นผู้ survey ออกแบบนะผู้ออกแบบไม่ใช่ผู้ก่อสร้างนะครับคือเป็น
ใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่สร้างเขื่อน
เจ๋งสุดแล้ว เขาเป็น engineer ที่ออกแบบเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเจ๋งเจ๋งสุด
สุดล้ำนะฮะสุดล้ำ
โอ้โหอย่างนี้เขาจะทำอะไรก็
แล้วนะ
ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยครับ
โปรไฟล์โปรไฟล์
เขื่อนนี่เขื่อนนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
ไม่ยากนะ เขื่อนที่ถือว่าเป็นงานที่ยากที่สุดแล้วนะ
ที่สุดนะฮะ
อ๋อในในบรรดา
อ่า ในบรรดาทุกโปรเจกต์นะ
พลังงาน
ก่อสร้างอสังหาเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ แต่โปรเจกต์ที่เป็นอ่า real estate อสังหานี่มันเป็น subset ย่อยของเขื่อนนะ
อืมอืม
เพราะเขื่อนมันมีทั้งเรื่องแหล่งท่องเที่ยวมีทั้งไฟฟ้ามีทั้งการก่อสร้างอยู่ในนั้นมีทั้งระบบ
ครับ
โอ้โหสายส่งสายส่งใช่ไหมการเดินทางโลจิสติก
อืม อือฮึ
ทุกอย่างอยู่อยู่ที่เขื่อนละ แต่ถ้าเป็นนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นแค่ subset
โอ้โห
ย่อยๆ แค่นั้นเอง
เป็นธรรมดามากเลยนะ
อ่าธรรมดามาก basic มากสำหรับ
อืม
เอ่อวิศวกรจีนนะครับ
แต่ส่วนมากเอ่อคนจีนจะมาลงทุนในเรื่องของ เอ่อเป็นการผลิตเป็น เขาเรียก เอ่อ ผลิตอุตสาหกรรมมากกว่านะ
ใช่มันมัน
ใช่ไหมฮะ
มันก็เป็นกลุ่มที่
อืม
supply chain เพราะว่าบางบางอย่างเนี่ยเขาก็ต้องการ
อืม
product บางตัวอ่าแล้วก็ สร้างโรงงานขึ้นมาเพื่อ supply ให้กับตัวเอง
อืมเราก็ได้เราก็ส่งกลับไปประเทศเขา
อันนี้อัน ใช่อันนี้คือบางอย่างบางอย่าง
อืม เขาเรียกว่าอะไรไงฮะเขาต่อยอดด้วยกัน เอ่อพยายามหาต้นทุนที่มัน save ได้ที่สุด
แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับ
อืมเพราะว่า ห้าบาทไปลงทุนหนึ่งบาทเนาะ
ใช่
ใครๆก็เอาอะเนาะ
ใช่นี่คือข้อได้เปรียบของ อัตราแลกเปลี่ยน
ห้าห้าบาทสำหรับคนจีนนี่แล้วเขามาลงแค่บาทเดียวนี่มันโอ้มันสุดยอดเนาะ
ใช่ แน่นอน
อืมเขา save มันได้เยอะเลย save ต้นทุนเยอะเลย
นะ ก็
อืม
หลักการเดียวกันพอเราไปที่ประเทศลาวใช่ไหมค่าเงินไทยมันก็มีมูลค่ามากกว่า
อืม อืม
นี่ก็คือหลักการเดียวกันว่าทำไมคนไทยชอบไปลงทุนที่ลาว
อืม อืมครับ
ก็เพราะว่าเราได้เปรียบเรื่อง
เอ่อค่าเงินค่าเงิน
อัตราแลกเปลี่ยน อ่าอัตราแลกเปลี่ยน
อัตราแลกเปลี่ยนอืม
หลักการเดียวกันฝั่งยุโรปก็เหมือนกัน
อืม
มาประเทศไทยก็เพราะ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ เงินเขาเป็นค่ามากกว่า
ได้ข้อข้อดีอย่างประเทศไทยมีทรัพยากร
ใช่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 
เอ่อเยอะ
นะเยอะ
อืมอืม
เยอะอยู่แล้วก็
แล้วก็สภาพอากาศด้วย
เอื้ออำนวยหลายอย่างนะ
อืม เพราะว่าคนจีนส่วนมากอากาศหนาวก็หนาวมากๆเลย
ใช่
ใช่ไหมติดลบทีเท่าไหร่นะ
ลบห้า
ห้าเลย
ลบห้าลบสิบบางทีหิมะลงนี่ลบสิบกว่านะหิมะลงบาง
<laughs> เออ อืมอืม เออแต่เขา
ที่
แต่เมืองเมืองไทยมีข้อได้เปรียบเนาะ
ครับ
ในสภาพอากาศที่เขามันมันดีกว่า
แน่นอนแน่นอนไทยนี่มันอยู่เส้นศูนย์สูตรพอดีนะมันจะเป็น
อืม แล้ว อืม แล้วเขาสามารถดำเนินเขาเรียกทำธุรกิจได้ เขาเรียกไง ได้สม่ำเสมออ่ะเออไม่มีขึ้นมีลงอืม
อ่า ครับครับ
โดยสภาพอากาศเมืองไทยได้เปรียบ
นะ ดูคลิปนี้นี่เหมือนจะมีสาระเยอะนะเห็นไหม
เออ
นี่คือคือคุยระหว่างเดินทางนะครับ นี่คือการแชร์ไอเดียนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่าไอที่เราคุยกันเนี่ยไม่ใช่ว่าเราถูกนะครับ คุณก็มา มาว่าเราได้นะ ไม่ใช่ว่าโอ้พวกนี้มันอวยแต่จีนไม่ใช่ครับ นะบอกได้เลยครับ
ใช่ใช่ อ่า
จีนมั่วก็มีครับ ดังนั้นก็ต้องเลือกคบนิดนึงนะครับกลุ่ม
อืม
กลุ่มธุรกิจเราก็ต้องเลือกคบนิดนึง
ดูอย่าง อย่างว่านะอย่างอย่างอย่างเอายกอย่างยกตัวอย่างที่บางแสนเนี่ย
ครับ
แต่ก่อนไม่มีอะไรในบางแสนเนี่ย
แน่นอนครับ
อืมอยู่ที่บางแสนเปลี่ยนไปเนอะ
บางแสนนี่เดี๋ยวนี้
<laughs> รู้สึกว่า
พลิกเลยพลิกเลย
เออ เขาเรียกไงเอ่อเรื่องเรื่องเรื่องอสังหาจะเพิ่มขึ้นเยอะมาก
อืม
อืม ธุรกิจให้เช่าอสังหาเยอะ
ใช่ใช่ใช่
อืมเนี่ย อืม
อ่า ก่อนที่จะไปถึง สิบห้า นาทีในคลิปนี้นะ เดี๋ยวให้เสี่ยแบงค์ปิดคลิปนิดนึง
อืม
มี อะไรที่จะสอดแทรกเข้าไปในช่วงท้ายๆคลิปหน่อย เพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวไป
วันนี้
อืมก็สรุปแล้วเนี่ยเราเอ่อเนี่ยเรากำลังเดินทางไปที่บ่อวินนะฮะ
ครับ
เราก็จะไปดู
พื้นที่เอ อี ซี
อ่า เราก็จะดูทำเลภาพรวม
อืม
นะอ่าภาพรวมของที่บ่อวินเป็นไงบ้างตรงนี้
ครับ
นะ เพราะว่า มันก็อยู่ในโครงการของ E เอ่อโครงการ
โซน อี อี ซี
อี อี ซีอ่าตรงเนี้ย
อ่า โซนอี อี ซี
แล้ว ตรงเนี้ยมันก็เชื่อมต่อที่แหลมฉบังด้วย
อืม
นะอ่าแล้วก็ต่อไปก็เชื่อมต่อไปก็มีเรื่องของสนามบินอู่ตะเภาแล้วก็โครงการนี้ก็เชื่อมมาหมด
ครับ
อีกหน่อยนักลงทุนต่างชาติก็ต่าง
แน่นอนแน่นอน
ก็ต้องมาลงที่
อ่า
อู่ตะเภาเป็นหลักเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ยิ่งคือใน ในปีต่อไปเนี่ยในวันนี้อีกสัก
ครับ
สามปีสี่ปีเนี่ย
อืม
ผมว่าโอ้
นะ
ฝั่งตะวันออกนี่
บูมครับ
เขาเรียกว่าจะเรียกสรุปว่าไงให้เอาเรียกเขาเรียก
อ่า
มุ่งสู่ ธุรกิจแบบทองคำอะ
นะ ยุคยุคยุค
<laughs> นะครับ
ยุคทองคำนะอ่า
ยุคทองคำเลย
ยุคยุคทอง
เหมือนเหมือนทองคำเลยนะแหล่งขุดทองคำอะที่นี่
อ่าแรงแรงคุณทองคำเลย
ตะวันออก
โซนตะวันออก
<laughs> นะครับโซนตะวันออกเนี่ยเนี่ยบางแสนชลบุรีบ่อวินระยองเนี่ย
อืม
เนี่ยต่อไปคอยดูนะครับ
ครับ
มันจะไม่เหมือนเดิมต่อไปไง
นะ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
นะครับ อ่าโอเคเราพักเบรกเท่านี้เราก็เดินทางไปที่บ่อวินต่อ
นะเดี๋ยวพักเบรกเท่านี้ เดี๋ยวเราไป ดูของจริงต่อ นี่คือแค่คุยกันเล่นๆนะ อาจจะมีสาระแทรกบ้างนะครับ ไร้สาระบ้างนะ นะ
นะครับไม่ซีเรียสมาก <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้แสดงความเห็นเออแสดงความเห็น
ไม่ซีเรียสมาก ไม่ซีเรียสมาก นะก็เป็นข้อคิดเห็น คือเราไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ
อืมใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า ถ้าคุณ เอ่อ ฟังแล้วมัน มันได้สาระ
เป็นประโยชน์
อ่า
ครับ
ไปต่อยอดได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้ามองว่า เฮ้ย พวกนี้มัน ไม่ได้เรื่องก็ว่ากันไป
ครับ
<laughs> เราไม่อวยกันเองนะครับ
ดู อี พี ต่อไป
เออเราไม่อวยกันเองนะครับ
ใช่ใช่
เราเป็นผู้ทำนะครับ เราทำไปเรื่อยๆนะครับ
เราเราเออเขาเรียกเราทำแบบแมนนวลนะ
เออ
ใช่ครับเราเนี่ย
ไม่มีสคริปต์
<laughs> ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไร
ทำไปเรื่อยเนี่ย ไอ้ ไอ้ที่คุยกันไม่มีสคริปต์นะเนี่ย
ไม่มีอะไร
คือคือ
แมนนวลล้วนๆความ
ประสบการณ์จริงฮะ
เรา
กิน
ทำจริงแล้วก็ลุยจริง
ความจริงและประสบการณ์ด้วย
อ่า
อ่าประสบการณ์
ทำจริงลุยจริงแล้วก็
อืม
เอ่อถ้างานไม่เดินก็ไม่เดินจริงๆนะครับไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับคือโลกโลกนี้มันก็มีแค่นี้นะครับทำงาน
อ่าใช่ ใช่ใช่ ครับ อ่า
โอเคไว้พบกันคลิปหน้า
โอเค ครับผม
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ